เปิดแล้ว เปิดแล้ว สาขาเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ก้าวเกษตร AEC ร่วมกับ FM 102.50 เมกะเฮิรตซ์ จำหน่ายปุ๋ยเรือใบแดง ปุ๋ยธาตุอาหารรอง ปุ๋ยแพง เรือใบแดงมาช่วยท่านแล้ว สาขาตั้งอยู่ที่ 157 หมู่ 6 ตำบลกลาง อำเภอเสลภูมิ ตรงข้ามกับเดอะเฮาส์ ถนนแจ้งสนิท ใกล้ทางลัดอำเภอเสลภูมิ อาจสามารถ เราจำหน่ายปุ๋ยเรือใบแดง ปุ๋ยธาตุอาหารรอง ที่ทำให้พี่น้องชาวไร่ชาวนา ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และยังจำหน่ายสินค้าในเครือพัสโก เวิลด์ไวด์ หาไม่ถูกโทรศัพท์หาหนุ่มเสลภูมิ 061 218 1131 บาววิทย์ ลำเซบาย 087 934 1567 ปุ๋ยแพง เรือใบแดง มาช่วยท่านแล้ว